ทำราดหน้าให้คุณลูกสาวกินพี่น้องขา โอ้ย ทำงานเข้ากะเช้า กลับมาบ่าย เดี๋ยวไปเข้ากะบ่ายต่อว่างั้น แวะมาหาแม่ ผัดเส้นก่อน มีกุ้ง มาทีนี้ก็มาผัดเครื่อง ไก่นะคะ อืม คุณลูกสาว ผัดไก่พี่น้องคะ อันนี้ใช้กะหล่ำดอก แล้วก็กะหล่ำเนาะ ผัดไปเลย ใส่น้ำลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทำให้คุณลูกสาวกระเทียมกีบเดียว น้ำร้อนจะได้สุกเร็วๆ มาใส่น้ำแล้วก็ปรุงน้ำมันหอยไปเลยพี่น้องค่ะ
อ่ะนับไปเยอะอีกแล้ว
ใส่แบบไม่ต้องกะนะคะ ฝีมือทำกินเองเนาะ รสดี ช้อนอ้วนๆ น้ำตาล เดี๋ยวมารอดูก่อน รอผักสุกนะฮะ รสชาติได้แล้วนะฮะ อ่ะ กุ้งลงไป กุ้งลงเสร็จเนาะ ก็เตรียมเอาแป้ง อุ้ย เทแป้งใส่น้ำไม่คน <laughs> มาค่ะพี่น้อง อ่ะ ใส่ลงไปเลย นะ แป้งมันจ้า นี่ก็คนได้เนาะ ลูกสาวเตรียมชามแล้ว นี่ อันนู้นเหลือเส้นห่อนะคะ ห่อเลยนะคะ นี่ก็เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แค่นี้แหละ ราดหน้ากุ้งไก่ หรือบ้านแม่ พริกไทยใส่ลงไป เสร็จแล้วคุณลูกสาว วันนี้คั่วพริกผงแต่เช้าใหม่ๆเลยนะทุกคน มาค่ะ โอ้ย
อะไรเนี่ย
อะ มาค่ะ ใส่ไปเลย เรียบร้อย ปิดไฟได้เลยลูก อืม แล้วก็หากล่องมาใส่ห่อ แล้วก็กรุณาเอากล่องคืนด้วย พี่น้องขา พอไหมนะไม่พอ กล่องใหญ่ต้องไปเอาหลังบ้านป่ะ อ่า เอามาปรุงทีนี้ อันนี้ก็เหลือห่อนะคะพี่น้อง เออ จัมโบ้ แบบง่ายๆ ไก่ชิ้นใหญ่ๆ แม่ทำอร่อยไม่ใช่อะไรหรอกมันประหลาะใช้แม่นะคะ เออ
กรอบ
งบงบน้อย มาหากินบ้านแม่ ยังไง ต้องคนเส้นด้วยเข้าเครื่อง ปรุงแล้วนะคะ น้ำส้ม สายชู น้ำตาล พริกผง คั่วใหม่ๆ แซ่บเลยแหละ วันนี้ยายจ๋าเมื่อเช้ายายจ๋าคั่วพริกผงไม่ไหม้มาก เพราะว่า กลิ่นโอ้โห ปกติจะเข้มกว่านี้นะ อ่าค่ะพี่น้อง อ่ะ ลูกได้กินแล้วทีนี้อีแม่ก็เคลียร์ครัว เออ กินราดหน้าใส่พริกเผา สูตรคุณลูกสาวนะคะ
หวานกลมกล่อม น้ำปลานิดนึง